สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับไก่โจ้นครับพี่น้องครับกับ วันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคมนะครับพี่น้องครับ กับสภาพอากาศโอ้ยฟ้าแปรนนะครับพี่น้องครับนี่ครับหมด หน้าฝนฝนเริ่มบ่มีครับพี่น้องครับ ฟ้าก็สิแปรนครับพี่น้องครับ ฟ้าสิแปรนลมเย็นๆหนาวๆก็สิมาแล้วครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ลมหนาวก็ยังบ่ทันมีนะครับพี่น้องครับ ยังเป็นอากาศแบบอ้าวๆฝนนะครับพี่น้องครับ อากาศแบบอ้าวฝน บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับริมมูลครับพี่น้องครับ อุ้ยพู้นน่ะสนามพี่น้องครับ น้ำล้นมาทางนี้เด้อพี่น้องเบิ่ง ด้านหลังของไก่โจ้นเป็นน้ำล้น จาก อยู่ไกลมูลนะครับพี่น้องครับล้นมา เต็มเลยครับพี่น้องครับ น้ำขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นช่วงปี65นี่ที่ไก่โจ้นยืนอยู่นี่ท่วมแล้วพี่น้องครับท่วมมาแล้วครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เลยพี่น้องครับ ในปีนี้บ่น่าจะท่วมขึ้นมาเบิดเนาะพี่น้อง ฝนก็สินอกจากสิมีพายุมาเด้อครับพี่น้องครับ นอกจากสิมีพายุมา โอ้ บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเองครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ริมมูลพี่น้องครับอากาศ ยามเช้าๆริมมูลครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่แวะมาให้กำลังใจไก่โจ้นนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ โอ้ยพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยเย็นคักเย็นโพดทางนี้เป็นต้นกล้วย เบิ่งครับ เสียงนกเสียงกายยามมื้อเช้าเด้อครับพี่น้องครับ นะช่วงนี้ต้นกล้วย งามคักแม่ครับเอ้ย ดินหม้องนี้อย่างงามพี่น้องครับต้นกล้วยมีแต่ต้นบักใหญ่ๆ ไก่โจ้นก็เป็นหวัดคือกันครับพี่น้องครับเสียงไปทางเขา ขนาดว่ามัน อันนี้ ระวังแล้วก็ยังโดนคือเก่าพี่น้องครับ เชื้อโรคมานำอากาศครับพี่น้องครับ ออกกำลังกายเพื่อจะให้มีภูมิต้านทานนะพี่น้องครับ คันเรามี ภูมิต้านทานดีออกกำลังกายเราก็สิ บ่มีอันนั้นเชื้อโรคก็สิบ่ติดง่ายครับพี่น้องครับ เราต้องออกกำลังกายเพื่อจะได้ เอาภูมิต้านทานเข้ามาในร่างกายเราครับ ขอบคุณพี่น้องที่แวะมากำลังใจครับขอบคุณหลายๆนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆครับริมมูลที่น้ำท่วมนะพี่น้องครับ น้ำท่วมน้ำกำลังขึ้นพี่น้องครับน้ำกำลังขึ้น แต่ว่าก็ขึ้นบ่หลายคือปีที่แล้วนะครับพี่น้องครับปีที่แล้วส่ำนี้นี่โอ้ย ที่ไก่โจ้นหม้องไก่โจ้นยืนนี่ได้กางมองพู้นแหล้วครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ